ไปดูสิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำค่ำมืดมืดๆ พร้อมสิวอันสวยสดงดงาม <laughs> สิวขึ้นนะทุกคน เพราะอะไรเราถึงสิวขึ้นรู้ไหม เพราะว่าเรากินขนมหวาน เรา <laughs> เราแอบไปกินขนมหวานมาทุกคนสิวเลยขึ้น แล้วก็นอนน้อยนะคะ นอนน้อยด้วยกินขนมหวานด้วยนอนแบบ โอ้ยนอนนอนดึกหลายคืนเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้าเนาะแล้วก็ เมื่อสองวันใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไม่ได้กิน คือกินแค่แค่ช่วงเช้า กินแค่ช่วงเช้าแค่นั้นหนึ่งแคปแล้วก็แบบว่าก็ไม่ได้กินอีกเลยใช่ไหมไม่ได้กินอีกเลยเพราะว่ากลางวันเราก็ใช้อาศัยว่านอนหลับเอาเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้ใช้ร่างกายทำงานมากเท่าไหร่ก็แค่ซักผ้ารีดผ้าแล้วก็ทำงานบ้านนะคะ ก็แค่นั้นเองก็เลยเราก็เลยว่า เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พลังงานคือความคิดของเราเองนะ เราไม่ได้ไปไหนเราอยู่บ้านเราแค่ซักผ้ารีดผ้าแค่นั้นไงเราก็เลยว่า อืมกินแค่แคปเดียวพอนะ จริงๆแล้วโหถึงอยู่บ้านนะคะ ต้อง ก็ต้องกินสองแคปเลย กินสองแคปเลยเพราะว่าพลังงานทำให้เราตื่นสายด้วย เรากินไปแคปเดียวทำให้เราตื่นสายด้วยนะคะทำอะไรนิดหน่อยเราก็เหนื่อยแล้วนะคะ ด้วยสภาวะร่างกายของเราที่แบบว่าเราอายุอายุเยอะอายุมากนะคะ นิดนิดหน่อยหน่อยเราก็เหนื่อยเนาะนะคะ ทุกคนเมื่อกี้คือปุ้ยไม่ได้ดูไม่ได้ดูไลฟ์สดบอสด้านะคะ ปุ้ยพาลูกออกไปซื้อกับข้าวข้างนอก ก็เห็น พี่แม่ทีมในทีมของมั่งคั่งร่ำรวยก็แชร์กันแคปหน้าจอแชร์กันนะคะว่าตอนที่บอสด้าไลฟ์สดนะคะบอสด้าไลฟ์สดอ่ะก็จะมี ปุ้ยปุ้ยไม่ได้ดูไงปุ้ยเลยไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกค้าหรือเป็นตัวแทนนะคะ ก็ บอก ก็บอก ก็บอกว่าอ่ามีเข้ามาคอมเมนต์ในในไลฟ์สดของบอสด้านะคะว่าเป็นริดสีดวงทวารหนักมา สิบแปด ปีนะคะ กินโบต้าพีไปก็ตอนนี้หายแล้ว แต่ทีเนี้ยปุ้ยไม่เขาไม่ได้บอกไงคะว่ากินโบต้าพีไปกี่เดือนนะคะ ซึ่งขอยืนยันเลย ขอยืนยันเลยเรื่องริดสีดวงทวารหนัก แม่ปุ้ยก็เป็นมาสิบกว่าปีนะคะ กินโบต้าพีไป สี่ซอง เนี่ยเดือนนี้ยังไม่ได้ส่งให้แม่เลยแม่บอกว่าเหลืออีกซองหนึ่งนะคะ เหลือเอ่อแม่กินไปสี่เดือนสี่เดือนก็คือให้กินสองแคปแม่ปุ้ยกินสองแคปต่อหนึ่งวันนะคะ คือตื่นมากินเลย แล้วแม่เขาก็ไม่ได้กิน ไม่ได้กินนอกเหนือจากนั้นน่ะอืมแม่เขาตื่นมาเขาก็กินเลยนะคะ ทีนี้ แม่ปุ้ยกินแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ กินแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ตอนนี้แม่ไม่ปวดแม่ไม่บ่นปวดริดสีดวงทวารหนักเลย ไม่บ่นเลยหนึ่งไม่บ่นเรื่องริดสีดวงทวารหนักสองไม่บ่นเรื่องปวดข้อปวดกระดูก แม่ปุ้ยเป็นคนที่ ปวดตามข้อตามหัวเข่าตามตามอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกลูกโรคเกาต์หรือรูมาตอย รูมาตอยมั้งคะ เพราะว่าเขาปวดตามอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ตอนนี้แม่ก็ไม่ปวดแล้ว เรื่องกรดไหลย้อน เรื่องเอ่อ นอนกรนนะคะ นอนกรน แม่ก็ไม่เป็นแล้วเรื่องเอ่อเขาเรียกอะไรนะ โรคซึมเศร้า เออโรคซึมเศร้าแม่ปุ้ยก็ไม่เป็นแล้วนะคะ ยุงกัดนั่งหน้าบ้านยุงกัดก็จะยุกยิกยุกยิกหน่อยขออภัย <laughs> ขอกราบอภัยในความยุกยิกนะคะ ยุงกัด นะคะ หมดแล้วหมดแล้วทุกคนพรุ่งนี้ต้องเปิดกล่องใหม่ หมดแล้วหนึ่งกล่องมีสิบแปดซองไอ้สิบเจ็ดซองสองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทมีสิบเจ็ดซองนะคะ นี่แล้วก็ ตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้จะช่วยช่วยเรื่องลดไขมันนะคะ ไขมันในเส้นเลือดเนี่ยลดได้แน่นอนนะคะความดันเบาหวานทานได้นะคะ แถมยังไปลด ลดน้ำตาล ลดระดับน้ำตาลในเลือดให้เราด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่ากาแฟตัวนี้ไม่มี ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทานนะคะ เพราะว่าเราใช้ความหวานจากน้ำมันมะพร้าว เราไม่ใช้ครีมเทียม น้องน้องปิดประตูสิลูกยุงเข้า เอาแกนปิดประตูสิลูกยุงมันเข้าบ้าน
ละเอียดแล้วแม่
นี่ ยุงกัดยุงกัดปวดขออภัยตอนนี้ปุ้ยกำลังรอโบต้าพีพัทอยู่นะคะมีแต่คนคลั่งไคล้มากโบต้าพีพัทว่าผิวลื่นผิวดีนะคะเรื่องสิวเรื่องอะไรหายหมดเมื่อเช้าดูไลฟ์สดบอสปุ๋ยนะคะบอสปุ๋ยบอกว่า จะมีแร่ธาตุมีแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซื้อสูตรพิเศษมาก็เลยทำให้แพงขึ้นเป็นหกร้อยเก้าสิบบาทก็สั่งพี่ฝนไปแล้วก็รออยู่นะคะรออยู่เราอยากสวยแล้วเราอยาก หุ่นดีแล้วนะคะหุ่นดีนะที่นี้คือ น้ำหนักเท่าเดิมเพิ่มเติมคือหุ่นเล็กลงเอวยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเอวที่สาวๆใฝ่ฝันมากนะคะบางคนน่ะก็จะแบบว่า ปีใหม่แล้วว่าเราอยากผอมเราอยากลดหุ่นแล้วแล้วก็บางทีปุ้ยก็ไปเจอคอมเมนต์ว่า เนี่ยกินมาทุกยี่ห้อเลยไม่ลงสักทีนะคะ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ยังไงก็ลงนะ ยังไงก็ลงนะคะ เมื่อเช้าพี่อิ๋วทำพี่ฝนทำรีวิวพี่อิ๋วให้คือก่อนกินวอเตอร์พีพี่อิ๋วก็จะแบบว่าใช้แอปบีบตัวเนาะตอนนี้ไม่ต้องใช้แอปแล้วนะคะ ตอนนี้พี่อิ๋วตัวเล็กลงมากๆ ใช้ระยะเวลาในการกินวอเตอร์พีกับกาแฟเอ็กซ์พัทคอฟฟี่ห้าเดือนเท่านั้น ห้าเดือนจริงๆนะพี่ พี่พี่อิ๋วอะ คือลดลงเยอะมากเนี่ยเมื่อกี้ครีมแมงกะไซแล้วก็ แมลงเข้าตานะคะเนี่ย โบตาพีตัวเนี้ยนะคะเป็นทาลัสซีเมียเป็นเลือดจางเป็นไทรอยด์เป็นพิษเป็นอะไรคือทานได้หมดเลยที่ทานไม่ได้คือโรคหัวใจกับโรคไตนะคะนอกนั้นนะทานได้หมดผ่าตัดนะคะเสริมความงามนะคะทานได้โรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินได้เลยเพราะทำไมถึงโรคเครียดโรคประสาทกินได้เพราะว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะทำให้เราอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็นอนหลับดีขึ้นแม่ปุ้ยเป็นจิตเวชขั้นขั้นรุนแรงเลยนะแม่ปุ้ยต้องไปกินยาจิตเวชอะเขาเรียกอะไรจิตสดใสใช่ไหม แล้วแม่ แม่จะเป็นที่ว่านอนไม่หลับแม่ต้องกินยาจิตสดใสให้นอนหลับ แล้วแม่ก็เลยลองแม่คิดว่าแม่หายแล้วแม่ปกติแม่ก็จะลองไม่กินยาหมอเวลาแม่ไม่กินยาหมอแม่จะหงุดหงิดอยากจะฆ่าคนเลยนะคะแต่แม่ได้ตัวนี้ไป ตอนนี้แม่ไม่กินยาจิตสดใสห้าวัน ห้าวันมากสุดวันที่หกแม่เริ่มวันที่หกแม่เริ่มหงุดหงิดแล้วแม่ก็ต้องไปกินยาหมอยาจิตสดใสทำให้นอนหลับนะคะทุกคนแล้วก็เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้พาลูกไปซื้อขนมก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาไปกับแฟนเขาเอ่อ หยุงเขาไปกับแฟนเขาเขาก็ไปชั่งน้ำหนักคือเขาก็ตัวน่ารักน่ารักของเขาแหละกระปุกลุกน่ารักดีนะคะก็เขาไปชั่งน้ำหนักแล้วเขาก็หันมาบอกแฟนเขาว่า ลดแล้วหนึ่งโลแล้วแฟนเขาก็หัวเราะอืมผู้ชายก็หัวเราะว่า อะไรลดมาสามปีหนึ่งโลเองเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นต่ออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขำกันสองคนน่ารักน่ารักเนาะน่ารักดีเขาก็น่ารักในความที่เป็นยอมรับกันและกันได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักนะคะแต่ถ้า ผู้หญิงท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องโอ้ยแฟนบ่นแล้วว่าลงพุงแฟนบ่นแล้วว่ามีห่วงยางแฟนบ่นว่าแขนใหญ่นู่นนี่นั่นนะคะเรามีตัวเลือกดีๆเลยนะคะตัวเลือกดีๆให้ทุกท่านได้เปิดใจ นะคะซองม่วงซองนี้ดีจริงๆนะคะ ซองม่วงซองนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะทุกท่าน ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ เป็นโปรตีนนะคะที่ burn ไขมัน lean ไขมัน เอาไขมันเนี่ย เอาไขมันเราอะไขมันส่วนเกินเราอะมาเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ผู้หญิงก็จะมีร่องสิบเอ็ด ผู้ชายก็จะมีซิกแพคใช่ไหมใช่ไหมอืมนะคะ ทุกคน ซึ่งถ้าถ้าถ้าจะบ่นว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยทำยังไงดี ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะทำงานบ้านก็ได้ ตื่นมาสองแคปเลย ตื่นมากินเลยสองแคป หรือถ้าใครกินกาแฟก็เนี่ย ตื่นมาชงกาแฟ อ่าแคปซูลบอเตอร์พีสองแคป คุณก็ทำงานบ้าน คุณก็ทำกิจวัตรประจำวันของคุณไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องว่าโอ้ยฉันกินแล้วฉันต้องออกกำลังกายนู่นนี่นั่นให้แบบว่า เออแบบหักโหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณออกกำลังกายได้ก็ดีควบคู่กัน ควบคู่กับการคุมอาหารนะคะ ซึ่งจะทำให้เราลดลงเร็วมากๆเลยนะคะ ดีจริงๆ ไม่ได้โกหกเลยนะคะทุกคนดีจริงๆ เพราะว่าเห็นผลแล้ว เห็นผลทุกคนเลยนะคะ มีรีวิวมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ทีมมั่งคั่งร่ำรวยมีมีรีวิวกันมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่โปรตีนตัวนี้ช่วยได้มากเลยคือ เราจะไม่เป็นโควิด เราจะไม่ต้องกังวลว่าติดยังวะ ติดยังวะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าอะไร ถ้าร่างกายแข็งแรงนะ เชื้อโรคใดๆไวรัสใดๆก็ไม่สามารถเข้าหาเราได้เนาะนะคะ ถ้าวันหนึ่งอะถ้าหนึ่งวันคุณไม่สามารถที่จะกินส้มกินผลไม้กินอะไรที่เป็นวิตามินซีสูงๆได้ทั้งวัน หรือไม่มีเวลาไม่สะดวกในการที่จะกินอกไก่กินไข่กินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้คือไม่มีเวลาที่ที่จะมานับว่าวันนี้กินกี่แคลอรี่จะไม่อ้วน กินโปรตีนเท่าไหร่ถึงจะพอปริมาณต่อต่อวันของร่างกายเนี่ยเราไม่มีเวลามาอย่างนี้หรอก เราไม่มีเวลามาวัดหรอกนะคะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะต้องการโปรตีนในร่างกายแต่ละวันไม่เท่ากัน อย่างปุ้ยอะสองแคปสามแคปปุ้ยก็โอ้โหดีดแล้ว ดีดนะที่นี้คืออะไร มันไม่ง่วง มันไม่เพลีย ตื่นเช้ามาโหสดชื่นมาก ตื่นตีสี่ตีห้ามา สวดมนต์กวาดบ้านถูบ้านใส่บาตรซักผ้ารีดผ้าได้สบายมากไม่ง่วงเลยนะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้กินนะอ่อยอ่อยอ่อยเพลีย เพลียจริงๆ เพลียมากไม่แบบผมไม่อยากตื่นไม่อยากลุกจากที่นอนเลยนะคะ ซึ่งผ่านมาแล้วแล้วก็เป็นมาด้วยสองวันที่ผ่านมาก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้กินเนาะแต่พรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้ามาใส่บาตรนะคะ ตื่นเช้ามาหุงข้าวนะคะ กับข้าวซื้อมาแล้วเดี๋ยวอุ่นเอาขนมเอ่อซื้อมานะคะ ก็ มาใส่บาตรแล้วก็ต้องตื่นเช้าแหละ ตื่นเช้าสวดมนต์ใส่บาตรนะแล้วก็หนาวอ่ะ แล้วก็หนาวอ่ะรถมารถรถบ้านนู้นมาแล้วก็หนาวเราก็ไม่อยากลุกเนอะ <laughs> อยากตื่นสายๆอ่ะ ทำไงได้ชีวิตมนุษย์เงินเดือนเนาะมนุษย์เงินเดือนน่ะแต่โชคดีหน่อยที่ ที่เอ่อ ยังไงล่ะเรามีรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะซึ่ง โบดาพีนะคะโบดาพีเลยเป็น รายได้อีกอย่างหนึ่งให้ปุ้ยได้ดีมากๆนะคะ ค่อยต่อค่อยแตะไปนะคะครั้งแรกเลยปุ้ยก็ ไม่ได้สต็อกหรอก ไม่ได้สต็อกนะปุ้ยก็นี่แหละโพสต์ขายเรื่อยๆเรื่อยๆเอาจากแม่ทีมจนเก็บเล็กผสมน้อยนะคะเปิดบินนะคะอย่างละยี่สิบใช้เงินหนึ่งหมื่นสี่พัน สี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบบาทใช่ไหมใช่ใช่หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบบาทเพราะว่า กาแฟยี่สิบกล่อง สี่พันหก อ่าโบตาพียี่สิบซอง เก้าพันหกร้อยสี่สิบบาท เพราะว่าทำไมถึงสต็อกเพราะว่าขายดีแล้วเราก็กินแล้วเราก็เห็นผลนะคะผิวพรรณดีหุ่นดีนะคะผิวไม่แตกเลยหน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวใครที่เป็นภูมิแพ้อะกว่าจะผ่านพ้นมาได้แต่ละวันมันจะทรมานมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นภูมิแพ้หน้าหนาว <coughs> ใครที่เป็นภูมิแพ้หน้าหนาวอะ กว่าจะผ่านได้ทั้งจามทั้งไอทั้งน้ำมูกไหลทั้งแสบจมูกทั้งทรมานผื่นก็ขึ้นปุ้ยเห็นแล้วว่าสงสารนะเขาผื่นขึ้นเขาคันอะไรเงี้ย ซึ่ง พี่พรน่ะพี่พรเขาก็เป็นโรคภูมิแพ้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเนี่ย ฤดูเนี้ยเขาไม่เป็นเลยนะเพราะว่าเขาอะเจอตัวเนี้ย เจอชุดนี้เข้าไปนะคะเจอชุดนี้เข้าไปนะคะเขาไม่ไม่เป็นภูมิแพ้เลยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยโปรตีนของเราช่วยได้ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนาะเป็นอ่า อ่าอะไรนะเบาหวานความดันนะคะทาลัสซีเมีย นะอ่าไทรอยด์เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรค กรดไหลย้อนนะคะซึ่ง ตัวเนี้ยตัวเนี้ยช่วยได้ทำไมปุ้ยถึงพูดว่าตัวนี้ช่วยได้จริงๆเพราะว่านายแพทย์เปี่ยมโชคได้ออกมาพูดแล้วเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ นายแพทย์เขาดูแลอยู่เขาให้คำปรึกษาเราได้ตลอดแล้วมีลูกค้าที่กินแล้วเห็นผลจริงหายจริงนะคะซึ่งบอสปุ๋ยเองก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลเนาะเขาก็รู้แหละว่าอันไหนอ่า ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะคะ และตอนนี้บอสปุ๋ยก็ตั้งครรภ์ด้วยบอสปุ๋ยก็ยังทานนี่เลยยังทานนี่เลยเห็นไหมว่า คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดไหนนะคะทุกคน นี่นี่ปุ้ยมานั่งกินอะไรมานั่งพูดอะไรเนาะนะคะ ขายดีมากๆวันนี้พี่อิ๋วก็สั่งไปหนึ่งร้อยซองแล้วนะคะ นอกจากกินดีแล้วคือคือคนใกล้ตัวพี่อิ๋วเขาเห็นผลนี่คะว่าพี่อิ๋วว่าเขา เขาจากเขาไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับตอนนี้เขาอยู่ไซส์ M แล้วอะ เก่งมากๆใครอยากไซส์ S ไซส์ M นะใครอยากเปลี่ยนไซส์นะคะทักมาหาปุ้ยได้นะคะหรือใครอยากมีรายได้เสริมนะคะช่วงนี้ช่วงโควิดแล้วด้วยนะคะทุกคนช่วยกันทำกินเนาะช่วยกันแบบว่าหาเงินเข้ากระเป๋าได้หลายๆทางนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเรามีรายได้ใช่ไหมเราก็มีความสุขจากที่เราสุขภาพดีด้วยนะคะเรามีรายได้เข้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้เทรนสุขภาพกำลังมาแรงมากๆแล้วก็คนก๊อปปี้คนก๊อปปี้โบต้าพีเยอะมากแต่ปุ้ยเข้าไปเห็นตามเพจต่างๆนะคะ เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada แล้วก็ขายถูกมากๆมีตัวแทนด้วยหรือเปล่ามีบัตรตัวแทนไหมหาซื้อกับคนที่มีบัตรตัวแทนนั้นนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเขาไปลอกเลียนแบบเราอะเขาเอาอะไรมาใส่ให้เรากิน เคยมีคนซื้อของถูกไปกินนะเพราะว่าไอเนี้ยมันห้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมคนที่ลอกเลียนแบบเราอะขายสองร้อยกว่าบาทแล้วซื้อไปกินสรุปแล้วน้ำหนักขึ้นเยอะมาก หายใจไม่ออกด้วยลิ้นชามือชาด้วยทุกคนคิดดูสิ ถ้าคุณเข้าโรงพยาบาลหรือแพ้หนักมากๆอ่ะคุณต้องเสียเงินมากกว่าสองร้อยกว่าบาทนะคะ อย่าหาทำนะซื้อห้าร้อยเก้าสิบบาทอ่ะถามว่า มันก็ตีเป็นเม็ดละสิบบาทเนาะคุณรักษาสุขภาพคุณวันละยี่สิบบาทอ่ะ คุณให้ความความสุขกับตัวเองวันละยี่สิบบาทอ่ะ คุณได้อะไรกลับมาบ้างวันละยี่สิบบาทคุณได้อะไรกลับมาบ้างได้หุ่นดีได้ผิวสวยได้สุขภาพแข็งแรง นะคะเรื่องแบบ เรื่องแบบเออเราจะ เราจะไม่ค่อยเป็นหวัดง่ายเนาะ เราจะมีภูมิคุ้มคุ้มกันได้ดีอะโอ๊ยปากเป็นอะไรพูดลิ้นพันลิ้นรัวนะคะเราก็จะ ผิวพรรณดีขึ้นใช่ไหมนะเรื่องกระเดื่องกระดูกอะไรเงี้ยอย่างอย่างแม่ปุ้ยอะคนอ้วนอะไขข้อกระดูกมัน มันไม่ดีเวลาเดินกอบแกบกอบแกบแม่ปุ้ยต้องซื้อน็อกซ่ามากินตลอดเลยนะคะตอนนี้แม่ไม่กินน็อกซ่าแล้วเนาะ เดี๋ยวไปออกกำลังกายสร้างร่องสิบเอ็ดก่อนนะคะทุกคนไม่ค่อยได้ใส่ชุด เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่ชุดอ่าชุดออกกำลังกายมาไลฟ์สดเลยนะคะเพราะอะไรหนึ่งเราก็มีหน้าที่ของคุณแม่อย่างวันนี้เราก็มีหน้าที่ของพี่ฝน <laughs> หนูกระดกแล้วหนูก็จะวางแล้วเนี่ยชอบมาตอนท้าย <laughs> ก็จะบอกจะบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่ชุดออกกำลังกายไลฟ์สดใส่ชุดทำงานเช้าเย็นเพราะว่าอะไรเพิ่งกลับจากคือเพิ่งเข้าบ้านอ่ะแล้วก็เตรียมข้าวให้ลูกกินอ้อยแล้วก็รีบมาไลฟ์สดเลยเพราะว่าคือลูกชายอ่ะ ลิ้นพันเจียวใช่รีบรีบ <laughs> รีบพืช คือลูกชายเขาก็ใช้คอม คุยกับเพื่อนเขาเนาะแล้วอากาศก็หนาวเราก็ไม่รู้จะใส่ชุดออกกำลังกายไปไลฟ์ตรงไหนดีนะคะเออเพราะว่ามันจะมี มันจะคอยมีลูกมาป่วนอะไม่ค่อยได้มีสาระเราต้องคอยหาสถานที่แอบ หาสถานที่แอบนะคะเดี๋ยววันไหน วันไหนทางสะดวกทางโล่งๆก็จะได้ใส่ชุดออกกำลังกายมาให้อากาศมันหายหนาวก่อนใส่ตอนนี้ไม่ไหวหนาว <laughs> แล้วก็ลูกก็ ยึดห้องคอมนะคะนอนคนเดียววันนี้ก็ได้นอนคนเดียวเมื่อคืนเอาแกงก็หอบผ้าหอบผ่อนมาหาตอนดึกๆเขาไปนอนกันอีกห้องหนึ่ง เขาไปนอนกันอีกห้องหนึ่งเขาไปดูหนังดูอะไรกันในคอมเราก็นอนคนเดียว เรื่องมันเศร้าลูกไม่รัก <laughs> คุยพอดีดูดูเรื่องลิสีดวงทวารหนักที่พี่ฝนโพสต์ไว้นะคะซึ่งเป็นเรื่องจริงเลยนะคะเป็นเรื่องจริงแม่ปุ้ยเป็นลิสีดวงทวารหนักปุ้ยพูดมาหลายรอบมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าโบโบต้าเพียสามารถทำให้ลิสีดวงทวารหนักหายได้อะ แม่ปุ้ยนะสารพัดที่จะหามากินนะเป็นยาต้มยาอะไรที่เขาว่าคือแม่ไม่อยากกินยาปฏิชีวนะแม่เขากลัว กลัวยาปฏิชีวนะจะไปทำลายไตจะไปทำลายกระดูกเขากลัวกระดูกพรุนกลัวไตพังเขาก็จะไปหาสมุนไพรที่เป็นยาต้มๆมากินนะคะ อ้าวเหรอนั้นหนูวางแล้วเดี๋ยวหนูวางแล้วเดี๋ยวหนูไปดูพี่พี่พรไลฟ์นะคะนั้นขอจบไลฟ์เพียงการเท่านี้นะคะทุกคนนัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองนะคะบ้านใหม่ดอนคาด่านช้าง <laughs> ดูกันของหนูอ่ะของหนูจะไม่ค่อยสวยของหนูก็จะเป็นบ้านๆเป็นลูกทุ่งพูดแบบนี้แต่ถ้าดูกับพี่พรพี่พรเขาจะมีเขาเขาของพี่พรน่ะถ้าดูของพี่พรนะเขาจะเจริญหูเจริญตามากเลยเขาจะมีเปิดเพลงคอคอ เขาจะพูดแบบเรียบร้อยเขาจะแต่งหน้าแต่งตาสวยๆมาเจอปีสิเจอปีที่สิวขึ้นสิวสาวขึ้น ไล่พยาธิด้วยใช่ไหมแต่ตัวหนูไม่มีพยาธินะคะดูซิถ้ากินแล้วจะไล่อะไรมา <laughs> ถ้าแชร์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 เรื่องอะไรหนูพูดหนูจะวางแล้วนะคะหน้าใสหน้าใส หน้าใสแล้วก็เราย้อนวัยนะคะย้อนวัยให้เด็กลงสิวมันเลยขึ้นนะคะถ้าเราแก่ขึ้นสิวจะไม่มีเนี่ยเรากินโบต้าพีแล้วสิวขึ้น <laughs> สิวขึ้นเพราะเราเด็กลงนะคะ อย่าหาทำทุกคน ทำไมสิวขึ้นเพราะปุ้ยไปกินเป๊ปซี่ ปุ้ยกินเป๊ปซี่แล้วปุ้ยกินคัพเค้ก ขนมเค้ก อ่า หน้า หน้าฝอยทอง ขนมเค้ก หน้าครีม หน้าแยม แล้วก็เป๊ปซี่นะคะ สิวเลยขึ้น ผมเลยร่วงนะคะ ถ้าไม่อยากผมร่วง ไม่อยากสิวขึ้น อย่ากินแบบปุ้ยนะ เออ อย่ากินแบบปุ้ยนะคะ กินอะไรที่แบบว่า คุมอาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เรียกว่าไม่คุมอาหาร การไม่คุมอาหารไม่ใช่กินเยอะ กินอ้วน กินเยอะ กินแบบยัดเข้าไปไม่ใช่นะคะ ไม่คุมอาหารคือกินของหวาน กินเป๊ปซี่ <laughs> กินเป๊ปซี่อย่างเงี้ย เออ แล้วก็ กินอะไรอะ ขนมเค้กอย่างเงี้ย อย่าหาทำนะคะทุกคน แล้วมันก็จะสิวขึ้น เนี่ย แล้ววันนี้บอสปุ๋ยบอกว่าถ้าได้โบต้าพีพัทมานะ สิวก็จะหาย สิวก็จะหาย อืม เราอยากสิวหาย เราอยากได้พัดแล้ว แต่ตัวเราไม่มีพยาธินะคะ มีคน <laughs> มี มีคนได้ ได้พัดไป ได้โบต้าพีพัดไปพยาธิออกมานะคะ ซึ่ง อ่า คนนั้น ตัวแทนคนนั้นเขา เขาบอกว่าเขากินยาถ่ายพยาธิมาเยอะแล้วก็ไม่ออกเจอโบต้าพีพัดเข้าไปนะคะ เป็นสูตรพิเศษที่บอสไปซื้อมาจากด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะคะ สูตรพิเศษมันก็เลยต้องแพงหน่อยเนาะ เพราะว่าเห็นผลจริง กินแล้วผิวลื่นเหมือนปลาไหล เราอยากลื่นนะ เราอยากให้ผิวใสแล้วก็มีคนมาลูบเราอย่างเงี้ย เราจะไปอ่อย เออ เราจะกินให้ผิวเราใสๆแล้วเราก็จะไปอ่อยคน แล้วก็จะให้คนมาลูบเราอย่างเงี้ยว่าผิวสวยผิวลื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนาะ ใครอยากอ่อย ใครอยากอ่อยทักมา ใคร ใครอยากอ่อยทักมา นะ นะโบต้าพีพัทหุ่นดี หุ่นดีแล้วก็ใส่ชุดอ่อยได้ ทุกคน ถ้าหุ่นดีเอวเล็กๆ แล้วก็อ่อย ยิ่งผิวสวยเรายิ่งอ่อยมากๆๆอ่อยกัน ใครอยากอ่อย ใครอยากตก จริง ความสวยต้องลงทุนนะ ใคร ใครกำลังเล็งผู้ไว้ ใครอยากตกผู้นะ มา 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 เราต้องจัดนะ เราไปดูดไขมันไม่ไหวนะคะ เอาว่าจะไลฟ์สด พี่ฝนมาฟังนะคะ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ว่าจะวาง พี่ฝนมาฟัง คือไปเห็นมา ดูดไขมันจุดละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้ แพงเนาะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง ทุกคน ดีด้วย กระชับด้วยดูดไขมันนะ ขาเล็กไม่ คือผิวผิวไม่สวยอะผิวมันยังเป็นผิวส้ม ย่นย่นอยู่ ย่นย่นอะมันไม่มันมันไม่ balance อะเพราะว่ามีคนเข้ามาพูดเข้ามาคอมเมนต์ว่าตัวเขาก็ไปดูดไขมันที่ขามา แต่ ขาเล็กอย่างเงี้ยคือคือขาเล็กจริง แต่มันมันดูดูแล้วมันแปลกๆมันไม่ balance อะคือคนเราอะถ้าขาเล็กอะมันต้องเล็กอย่างนี้ใช่ปะ เออแต่เขาอะไปดูต้นขาใช่ไหมมันก็เล็กตรงๆเหมือนต้นเสาอะซึ่ง ดูแล้วมันไม่สวยนะคะทุกคนถ้าอยากสวยออกกำลังกายออกกำลังกายให้หุ่นกระชับ ถ้าหุ่นกระชับมันจะสมส่วนไปหมดมันจะสมส่วนไปหมดเอวเป็นเอวก้นเป็นก้นแล้วคุณจะใส่เสื้อผ้าสวยคุณจะใส่สั้นใส่จิกใส่ยังไงเนื้อคุณจะไม่เป็นเซลลูไลท์ เนื้อคุณจะไม่เป็นเนื้อส้ม เออเนื้อส้มเป็นยังไงก็ยึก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 เซลลูไลท์ยึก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 นะคะทุกคน ต้องออกกำลังกายถ้าคุณมีวินัยในการกินโบต้าพีและมีวินัยในการออกกำลังกายมีวินัยในการคุมอาหาร รับรองหนึ่งเดือนเห็นผล จริงมีคนทำมาแล้ว มีคนทำมาแล้วนะคะ บางคนบ่นจังเลยขาเบียดขาใหญ่ พุงออก แต่ไม่ออกกำลังกายแต่ไม่หาไม่หาตัวช่วยเพิ่ม คุณมาถูกทางแล้วคุณมาเจอปุ้ยแล้วนะคะถ้าคุณมาเจอปุ้ยคุณมาเจอไลฟ์นี้นะคะ รับรองสวย เข้ามาทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะว่าอยากลดส่วนไหนอยากลดอะไรมีปัญหาตรงไหนนะคะ บางทีก็กินกาแฟไม่ได้อ่ะอ่าไม่เป็นไร กินโบต้าพีกินน้ำหยดนะคะจัดไปนะคะยังไม่ได้ทักถามถึงคุณลูกค้าที่ประจวบเลยว่า ของถึงหรือยังเพิ่งส่งเมื่อวานนะคะ ยังไงก็นะคะช่วงเนี้ยช่วงโควิดนะอย่างน้อยๆเลยออกกำลังกายกันเนาะคะออกกำลังกายกันนะคะทุกคนอืมลิ้นพันกันไปไหนออกกำลังกายกันนะคะรักษาร่างกายให้อบอุ่นกินอาหารให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วมาเปิดใจโบต้าพีกับเรานะนะคะโบต้าพีช่วยได้ทุกสิ่งอย่างเลย โบต้าพีจะเยียวยาให้คุณเองนะคะบ๊ายบายจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูลูกอีกยัง ไปดูลูกว่ากินข้าวเสร็จหรือยังนะคะ ลูกชายอาบน้ำแล้วเหลือลูกสาวยังไม่ได้อาบแล้วคุณแม่ก็ต้องไปซักผ้ารีดผ้าอีกพรุ่งนี้ก็ไปทำงานที่เรารักนะคะสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะมีความสุขกับโบต้าพีมีความสุขกับปุ้ยนะคะ